สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมมาเชลอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับธุรกิจเกม EP ที่ 2 นะครับผม ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า The World of Magic หรือ TWOM ซึ่งก็เป็นเกมแนวฟาร์มของอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งเกมนี้ผมก็เคยเล่นมาตั้งนานแล้วนะ เคยฟาร์มเงินอยู่ช่วงหนึ่งอะเกมนี้ส่วนมากก็จะซื้อตัวละครแล้วก็เงิน M นะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือเงิน M แน่นอน ซึ่งคนเล่นก็ต้องมีความพยายามมากพอนะครับ บวกกับความขยันด้วยนั่นเอง เกมนี้ก็ง่ายๆสบายๆนะครับ ก็คือเราจะตี monster แล้วก็เก็บของนั่นเอง ของก็เอาไปขาย ขายทีละนิดทีละนิดแล้วก็เก็บเงินให้มันครบ แรกๆทุกคนอาจจะหาเงินช้านะครับเงินในเกมอะแต่ว่าถ้าเวลเยอะขึ้นแล้วก็ไปที่ใหม่ๆ มันก็จะได้เยอะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งราคา M ของเกมนี้นะครับก็อยู่ที่ 250 ถึง 300 กว่าๆเลยนะครับผม คุณฟังไม่ผิดหรอกนะครับ 250 ถึง 300 ผมเคยเล่นตั้งนานแล้วถ้าเป็นรหัสเก่าผมอะแค่วันเดียวก็น่าจะได้ประมาณวันละ 1 ล้านอะแต่ถ้าคุณเวลสูงๆ แล้วก็ไปสถานที่ใหม่ๆ มันก็จะได้ของแล้วก็เอาไปขายราคาที่สูงขึ้น ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่สร้างรายได้ให้คุณได้ ถ้าคุณขยัน โอเคนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูราคาซื้อขาย M กันที่ในกลุ่มเลยนะครับ นี่นะครับ คนที่ 1 ขายเหมาเซิร์ฟเวอร์ DL 1,200/4M ไม่แยก 1,200 ก็จะตกที่ M ละ 300 นะครับ ซึ่งเขาทิ้งข้อความทิ้งท้ายไว้เลยนะครับว่าปิดเมื่อ 4 วันที่แล้วนะ นั่นก็แปลว่าเขาขายออกนั่นเอง และก็คนต่อมานะครับ เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ โพสต์รับ M 2M นะครับเซิร์ฟเวอร์ BMM ก็คือ M ละ 250 คนต่อมานะครับเขาก็หา ID ธนูนะครับงบ 500 นั่นเอง ก็ถ้าขาย M หมดแล้วก็เราสามารถขายตัวละครได้ด้วยนะครับ มันก็จะมีนักดาบ นักธนูแล้วก็ผู้ใช้เวท แต่ส่วนมากเขาก็เล่นผู้ใช้ธนูกันนะครับ เพราะว่ายิงระยะไกลได้เปรียบกว่า สรุปนะครับเกมนี้ก็ขายได้ทั้ง M แล้วก็ขายได้ทั้งตัวละครนั่นเองสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ไปฟาร์มเงินกันเยอะๆนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เกมต่อไปจะเป็นอะไรติดตามผมไว้นะครับบ๊ายบาย let's go.